ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมเลยนะครับนะซึ่งคลิปในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะ เออ
私は。
赤ん坊、おたげ打ってるぞ。乳児とは思えないキレだ。
うちの子、キャワ
เย่ก็นั่นแหละนะ ห่างหายกันไปนานเนาะสำหรับการลงคลิปนะ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเนาะคลิปล่าสุดก็น่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์นะ ซึ่งยอดวิวไม่ได้เป็นอย่างที่คิดสักเท่าไหร่นะ แต่ก็อย่างว่าแหละเนาะคนดูช่องนี้ส่วนใหญ่อะน่าจะดูเกี่ยวกับไอเกมที่เรารักซะมากกว่านะ เออ ก็นั่นแหละเนาะมันก็ต้องมีสับเปลี่ยนคอนเทนต์กันบ้างนะ เออ มันจะได้ไม่เบื่อนะ ไม่ใช่หมายถึงคนดูนะ หมายถึงกูเองเนี่ย เออ <laughs> ก็โอเควันนี้กลับมาลงคลิปเกมเหมือนเดิมแล้วเนาะ ซึ่งเราก็มาดูละครอัปเดตกันเหมือนเดิมนะ ซึ่งตัวที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือเจ้า ก็จะเป็นเจ้า ถ้าเรียกชื่อผิดก็ต้องขออภัยจริงเนาะ ชื่อประมาณว่า Mask de Masculine นะ เออ หรือว่าในเกมชื่อว่า Superstar เนาะ แต่เราจะขอเรียกมันว่า Masculine แล้วกันนะ ก็ถ้าเรียกชื่อผิดก็ต้องขออภัยจริงเนาะ เออ ซึ่ง stat ที่เรามีเนาะก็เป็นเลเวลตอนอยู่ที่ สามสิบ เนาะ แล้วก็พี่แกมี category leader เป็น Power of Friendship นะ หรือว่าพลังแห่งมิตรภาพนะ เออ damage บวกอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ค่า Modify นะเป็น หนึ่งร้อย ทุกช่องนะ เออ แล้วก็พี่แกเป็นตัวละครธาตุไฟนะ สามารถวางได้ ห้า ตัวนั่นเองนะ ไม่ดิ ต้องเรียกว่าธาตุสีแดงดิ เออ ธาตุสีแดงนะ หรือว่า Red นั่นเองนะ แล้วก็พี่แกมี passive ตัวเป็น Red เอ ที เค นะ เป็นตัวละครระดับ ยู อาร์ นะ สามารถหาได้จาก Legend Stage ล่าสุดอย่าง Rune Society เหมือนเดิมนะ เออ ไว้ นี่ก็เป็น Rune Society เนาะ เป็นตัวละครระดับ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ระดับเดียวกับเจ้าแบมเบียต้านั่นเองนะ เออ ก็โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการเกริ่นนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมไปแล้วกันเนาะว่าเจ้ามัคคิวไรเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะ เออ ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันเนาะว่าเจ้ามัคคิวไรร่างแรกเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ซึ่งสำหรับร่างนี้มันยังไม่มีเขาเรียกว่า cosmetic นะ ซึ่ง cosmetic ที่เราใส่อยู่ก็เป็นของเจ้าคอคาไดร่างอีโวนั่นเองนะ เออ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปดูโมเดลของพี่แกแล้วกันเนาะว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ เออ ก็สำหรับโมเดลก็เป็นประมาณนี้นะ ต้องขอยอมรับสารภาพตามตรงเลยนะ ตอนแรกกูไม่คิดนะว่ามันเป็นตัวละครจากเรื่องบลีชนะ ดูสำหรับใครที่ไม่เคยดูบลีชจริงๆอ่ะ ดูจากโมเดลแล้วยังไงมันก็ไม่น่าจะมาจากเรื่องบลีชเว้ย เออ มันเหมือนตาลุงนักมวยปั้มคนหนึ่งนะ <laughs> เออ ซึ่งดูยังไงมันก็ไม่ใช่ตัวละครจากบลีชแน่ๆอ่ะ ถ้ามันไม่ใช่คนที่ติดตามจริงๆอ่ะ มันเหมือนแบบลุงนักมวยปั้มแล้วเอาชุดพาโลงมาใส่อะไรประมาณเนี้ย <laughs> เออ นั่นแหละ โดยรวมโมเดลเป็นประมาณนี้เนาะ จากที่เห็นเนี่ยมันมีตรงนี้ด้วยเว้ย เห็นปะมันเป็นเหมือนรอยแตกตรงเนี้ย เออ คือกูไม่รู้นะว่าในเรื่องมันมีไหมเนาะ แต่ว่าในเกมมันมีอะ เนี่ยเห็นปะมันเป็นรอยแบบ เหมือนรอยผ่า เหมือนแบบหัวมันแยกออกจากกันได้เป็นสองข้างอะไรประมาณนั้นนะ เออ ก็แหละโมเดลประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูท่าโจมตีเลยแล้วกันนะ ก็โอเคนะสำหรับค่าวางของเจ้ามัคคิวไดเนาะ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะ ก็เดี๋ยววางกันเลย ปึ๊บ อืม ก็โอเคนะ วางขั้นแรกเนาะ damage จะอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยหกสิบ นะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ สี่สิบ เนาะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ หก วินะ วางขั้นแรกตีไปแบบลาย เอ โอ อี เนาะ แล้วก็ตีพื้นอย่างเดียวไม่ตีแอร์นะ แล้วก็อย่างที่บอกไปเนาะ มี passive ตัวเป็น Rest เอ ที เค นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูท่าโจมตีหน่อยแล้วกันเนาะ ก็การโจมตีเหมือนจะเป็นการต่อยรัวๆปะ อืม ก็นั่นแหละ เป็นการต่อยรัวๆนะ แล้วก็ เอส ที เค ขึ้นหัวนะ อืม ไหนอีกทีดิ ซึ่งอย่างที่บอกไปเนาะ กูไม่เคยดูเรื่อง Bleach นะ กูก็ไม่รู้นะว่า ในเรื่องนี้มันมีตัวกายภาพด้วยเหรอวะ <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะ เป็นการต่อยรัว ก็อัพต่อยแล้วกัน โอเค ท่าต่อไปเนาะ ชื่อท่าว่า Heavy Punch นะ ที่เป็นแบบ Circle เนาะ ก็จะบวก damage เป็น เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะ แล้วก็บวกระยะไปอีกสี่เนาะ ใช้ค่าอัพไปที่ประมาณ สามพันสี่ร้อย นะ ก็เดี๋ยวอัพเลย ปุ๊บ ก็จะตีไปแบบ Circle เนาะ แล้วก็ยังไม่ตีแอร์นะ เห็นดิ อ๋อ ก็เป็นการพุ่งเข้าไปต่อยนั่นเองนะ อืม แล้วถ้ามันจมดินด้วยไงประเด็นอะ ปุ๊บ ก็คือนั่นแหละเป็นการพุ่งเข้าไปต่อยนะ เออ อืม โอ้ ท่านี้ค่อนข้างแย่นะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ก็คือเอาง่ายๆนะ ท่ามันไม่สวยเลยอะ มันคือมัน มันพุ่งเข้าไปต่อยอะ แล้วเอฟเฟกต์มันจมดินอะ เนี่ยเห็นปะ มันจมดินเว้ย จริงๆมันน่าจะเป็นแบบพุ่งเข้าไปต่อยแล้วหินมันกระจายนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจมดินเนาะ เออ ประมาณนี้ละกันเนาะ ท่านี้ค่อนข้างไม่ ไม่ดีเท่าไหร่นะ เออ อัพต่อเลย ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค ขั้นต่อไปเนาะ ชื่อท่าว่า Star Shot นะ ตีเป็นแบบลายเนาะ ก็จะบวก damage เป็น หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบเจ็ด นะ แล้วก็บวกระยะไปอีกหกเนาะ ใช้ค่าอัพที่ประมาณ ห้าพันสองร้อย นะ ก็เดี๋ยวอัพเลย ปุ๊บ โอเค ก็ยังตีพื้นอย่างเดียวนะ ไม่ตีแอร์ ฮะ เหมือนจะเป็นการแบบ รวมลำแสงไว้ที่หัวเหรอ อ๋อ ยิงเป็นดวงดาวเนาะ เหมือนจะเป็นยิงการยิงดาวออกไปนะ โอ้ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยอะ คือแบบไม่ใช่ยิงดาวออกไปแล้วมันระเบิดเหรอ เนี่ย แค่เนี้ย ยิงดาวออกไปเฉยๆแค่เนี้ย ไม่มีระเบิดอะไรเลย โอ้โห ง่อยมากในดูแอนิเมชันนี้ มันจะเป็นการแบบรวมเอามือกุมหัวแล้วแบบมีพลังพุ่งออกมาปะ เออ แล้วก็ยิงเป็นดาวออกไปนะ แต่แบบ เฮ้ย มันไม่มีระเบิดเหรอ แบบยิงออกไปแล้วมันระเบิดหน่อยก็ได้ปะ อันนี้ไม่มีอะไรเลย แปะแค่เนี้ย แล้วก็ดาวหายไป ไม่มีระเบิด ไม่มีอะไรเลย โอ้ โคตรกระจอก ก็อัพต่อแล้วกันนะ โอเค อัพตันแล้ว ซึ่ง damage อัพตันเนาะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันสี่สิบ เนาะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง นะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ หก วินะ อัพตันตีเป็นแบบ Line เอ โอ อี เนาะ แล้วก็ตีพื้นอย่างเดียวไม่ตีแอร์นะ แล้วก็มี passive เป็นตัว Press เอ ที เค นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวลอง buff ไปแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยว buff เมอร์ลินก่อนเลย ปึ๊บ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  แล้วก็ buff เป็นน้องไอ ปึ๊บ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  ก็โอเค พอ buff แล้วรวมกับ category leader เนาะ damage จะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นหกสิบ นะ แล้วก็จะอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นั่นเองเนาะ ก็นั่นแหละประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้ามัคคิวไดเนาะ ค่อนข้างผิดหวังอยู่นะสำหรับท่า อ่า ท่าโจมตีท่าสองแล้วก็ท่าสุดท้ายนะ มันค่อนข้างธรรมดาไปหน่อยนะ แต่ว่าท่าแรกถือว่าเท่นะ ไอ้ท่าหมัดรัวๆนะ เออ ก็แหละประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูได้อีโวแล้วกันเนาะ ว่าจะกู้หน้ากู้ตากลับมาได้หรือเปล่านะ เออ ก็โอเคนะ แล้วก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะ ว่าหลังจากที่เราทำการ evo เจ้า Masculine ขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ซึ่งก็ยังไม่มี cosmetic เหมือนเดิมนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูโมเดลกันเลยละกันเนาะ ก็โอเคนะสำหรับโมเดลของเฮียแกก็เป็นประมาณนี้นะ คือเอาง่ายๆนะ โพสท่าเหมือนเดิมเนาะ แต่สำหรับร่างนี้แล้ว เหมือนพี่แกจะกลายเป็นนักมวยปล้ำของแท้นะ เออ <laughs> แล้วก็สำหรับร่างนี้ดูเหมือนพี่แกจะมีกล้ามแบบ กล้ามขึ้นมาจริงๆอ่ะ เออ คืออะไรอ่ะ คือพี่แกเปิดบังไคเหรอหรือว่าไง ไม่รู้นะ อันนี้น่าจะเป็นฝั่งตัวโกงป่ะ เพราะว่ามันมีแท็กเขียนว่าควินซี่อ่ะ คือกูก็ไม่รู้นะว่าไอ้พวกตัวโกงเนี่ยมันเรียกพลังว่าอะไรนะ แต่ถ้าเป็นพวกอิจิโกะเรียกว่าบังไคใช่ป่ะ แต่พวกตัวโกงไม่รู้นะว่าเรียกว่าอะไรนะ เออ ก็โดยรวมโมเดลถือว่าดีนะ โดยเฉพาะเรื่องผ้าคลุมอ่ะ ไอ้ลายที่มันเคลื่อนไหวตรงเนี้ย ไอ้ลายที่มันพุ่งตรงเนี้ย คือมันสวยนะ มันเหมือนปีกของไอแบมเบียต้า เออ ทำ ทำดีนะ เออ ถือว่าโมเดลของบริดเนี่ยทำ ทำ particle ออกมาได้ดีนะ เออ ก็นั่นแหละ โดยรวมโมเดลถือว่าเป็นประมาณนี้นะ คือนักมวยปล้ำดีๆนี่เองนะ เออ ก็แหละประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวไปดูท่าโจมตีเลยแล้วกันนะ ก็โอเคเนาะ สำหรับค่าวางก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะ ก็เดี๋ยววางกันเลย ปุ๊บ โอเค ก็สำหรับ damage ต้นเนาะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสอง พันหนึ่งร้อย นะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ สี่สิบหก เนาะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ หก วินะ วางขั้นแรกที่เป็นแบบ ไลน์ เอ โอ อี เหมือนเดิมเลยเนาะ แล้วก็มี passive ติดตัวเป็น Less เอ ที เค เหมือนเดิมนะ แล้วก็ตีพื้นอย่างเดียวไม่ตีแอร์เหมือนเดิมนะ แล้วก็สำหรับร่างที่ Evo แล้วเนี่ย พี่แกจะเพิ่มวงเล็บมาเป็น World นะ Superstar World นั่นเองเนาะ แล้วก็สำหรับร่างที่ Evo ขึ้นมาแล้วเนี่ย พี่แกจะเปลี่ยน Category Leader นะ เป็นบวก damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็วางได้แค่ สี่ ตัวนะสำหรับร่างนี้ เออ ส่วนท่าโจมตีเนาะก็น่าจะเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าคราวนี้พอแกต่อยแล้วเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นสะเก็ดดาวสีแดงๆพุ่งออกมานะ เนี่ยเห็นไหมเห็นปะอืมมันซูมอันนี้ไม่ได้เว้ย ก็เนี่ยมันต่อยปุ๊บก็จะมีเป็นสะเก็ดดาวสีแดงๆกระเด็นออกมานะ เนี่ยเห็นปะเห็นปะจะมีสะเก็ดเหมือนสะเก็ดดาวสีแดงๆออกมานะ แล้วก็เหมือนจะเปลี่ยน particle เป็นสีแดงด้วยเนาะสำหรับร่างนี้ เออเนี่ยเนี่ยท่านี้ถือว่าดีนะสำหรับท่าต่อยเนี่ย ก็เดี๋ยวอัพต่อยแล้วกันเนาะ ปึ๊บปึ๊บโอเค ขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Heavy Star Punch เหมือนเดิมเลยเนาะ เออ ตีเป็น circle เหมือนเดิม ก็ตีพื้นอย่างเดียวยังไม่ตีแอร์นะ ก็คือพุ่งเข้าไปต่อย อ่า แต่ว่าสำหรับขั้นนี้ particle เปลี่ยนนะ เออ อันนี้ดี อันนี้ดี เพราะว่าเมื่อกี้มันจมดิน ก็จะเป็นการแบบว่ารวมพลังไว้ที่หมัดเนาะ แล้วก็พุ่งเข้าไปต่อยนะ เออ น่าจะเป็นพลังเกี่ยวกับดาวปะ ไม่รู้อะไม่ค่อยเข้าใจตัวนี้เท่าไหร่นะ น่าจะเกี่ยวอะไรกับดาวแหละ เออ เพราะว่าการแต่งกายก็เป็นดาวเนาะ แล้วก็ท่าก็เป็นเกี่ยวกับดาวนะ เออ ประมาณนี้เนาะ ก็เป็นการแบบชาร์จพลังไว้ที่แขนนะ แล้วก็พุ่งเข้าไปต่อยเนาะ แล้วก็จะมีเป็นระเบิดสีแดงๆดำๆนั่นเองเนาะ ประมาณนี้สำหรับท่านี้นะ ก็เดี๋ยวอัพต่อเลย ปึ๊บปึ๊บ โอเค ขั้นต่อไปเนาะ ก็ Star Shot เหมือนเดิมนะ เฮ้ยแต่คราวนี้เปลี่ยนเป็น Circle เว้ย คือจริงๆ Star Shot มันตีเป็นลายนะ เออ ก็จะบวก damage เป็น สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เนาะ แล้วก็บวกระยะไปหกนะ แล้วก็บวก เอส พี เอ ไปอีกหนึ่งเนาะ ก็จะตีเป็น เจ็ด วินะ ใช้ค่าไปที่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย นะ ก็เดี๋ยวอัพเลย ปุ๊บ โอ้ Circle อย่างใหญ่นะ แล้วก็ตีแอร์แล้วนะสำหรับขั้นนี้ อ๋อ ก็จะเป็นการพุ่งขึ้นไปบนฟ้าเนาะ แล้วก็ยิงเหมือนดาวลงมานะ ปุ๊บ เนี่ย แล้วก็ยิงเป็นแผ่นดาวลงมาเนาะ ปุ๊บ หายตัวพุ่งขึ้นไปแล้วก็ ตุ่ม ยิงเป็นเป็นแบบดวงดาวลงมาเนาะ แล้วก็ระเบิด อืม อืม เฮ้ย particle สวย เอ้ย อันนี้ particle สวย ปุ๊บ ตึ้ม ปั๊ม เนี่ยไอ้ดาว ไอ้ particle เหมือนจะเป็นเหมือนคล้ายๆไฟตอนจบเนี่ย เออ อันนี้เท่นะ เหมือนการ์ตูนเลยอะนี่เนี่ย particle เนี้ย เออ เหมือน เหมือนเป็นลายเส้นการ์ตูนนะ เออ อันนี้ดี อันนี้ดี อีกทีที่พี่ เบ๊บเบ๊บเสกดาวแล้วก็ปั๊ม เดี๋ยวขอลองดูหน่อยดิว่าตอนเสกดาวเป็นไงบ้าง ปุ๊บ ปั๊ม อืมก็พอดาวตกถึงพื้นเนาะแล้วก็จะมีเศษหินกระเด็นนะ อืมก็เป็นประมาณนี้เนาะก็คือเสกเหมือนดาวขึ้นมาแล้วก็กระโดดขึ้นไปทุ่มดาวลงมาเนาะ เออประมาณนี้ถือว่าท่าสวยนะเออท่าสวยแล้วก็วงใหญ่เนาะเออ ปั๊บปั๊บ ปั๊มโอเคประมาณนี้ก็เดี๋ยวอัพต่อเลย โอเคอัพตันแล้วก็คือมีสามท่านั่นแหละนะ ซึ่ง damage อัพตันของเจ้าแมคคิวไรนะอยู่ที่สามแสนสามหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเนาะแล้วก็ระยะจะอยู่ที่เก้าสิบหกนะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่เจ็ดวิเนาะพออัพตันตีไปแบบ circle นะถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะสำหรับเรื่องของ circle เนาะแล้วก็ตีแอร์ด้วยนะสำหรับอัพตันนะแล้วก็มี Less เอ ที เค เหมือนเดิมเนาะก็เดี๋ยวลอง buff ไปแล้วกันนะปึ๊บ buff เมอร์ลินก่อน ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ buff น้องไอ ปึ๊บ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  ก็โอเคนะพอ buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบ เนาะซึ่ง damage ไม่คงที่นะเพราะว่ามี Res เอ ที เค นะเออแล้วก็ระยะจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบหกเนาะส่วน เอส พี เอ อยู่ที่เท่าเดิมนะก็อันนี้ damage รวมกับเขาเรียกว่าค่า category leader แล้วนะเออก็ได้แหละประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้า Mercury Evo เนาะถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่โมเดลสวย อ่าแล้วก็เรื่องเขาเรียกว่าแอนิเมชันการโจมตีหรือว่า particle อะไรทำออกมาได้ดีตัวหนึ่งเลยนะเออก็ได้แหละประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้า Mercury นะเออก็โอเคเราจบกันไปแล้วนะสำหรับการมาดูเจ้า Mercury นะก็อย่างที่บอกไปนะมันเป็นตัวละครหนึ่งที่โมเดลทำออกมาได้ดีนะแล้วก็เรื่องแอนิเมชันกับ particle อะไรก็ดีนะเออก็นั่นแหละมีประมาณนี้แล้วกันเนาะก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะว่าจะเป็นตัวอะไรเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว บาย